สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมนะครับ ขอมานำท่านมาพบกับความงามนะครับ ของบอนสีใบไทยสมัยโบราณ ไม่ใช่สมัยโบราณ บอนโบราณนะครับ ที่ชื่อว่าพญามนต์ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ พญามนต์นะครับเป็นบอนใบไทยที่มีลักษณะเม็ดจมนะครับ การกัดสีแบบเม็ดจมนะครับ มันเป็นยังไงมาดูกันครับเพื่อนๆครับนี่ครับใบไทยชัดเจนนะครับ กระดูกเส้นใบสี เป็นน้ำตาลเข้มนะครับนี่เม็ดจมคือความจริงเนี่ยถ้าเกิดเม็ดที่มันลอยนะครับ เม็ดที่ลอยขึ้นมานะจะเป็นเม็ดสีขาวนี่ครับเพื่อนๆครับเม็ดสีขาวอยู่นี้นะครับในพื้นใบสี น้ำตาลแดงเข้มนะครับ พอเวลาที่มันผสมกันปุ๊บเม็ดจะจมลงไปเป็นสีออกชมพูครับนี่สังเกตดูดีๆนะครับเห็นไหม แต่นี่คือเม็ดที่ลอยขึ้นมา ปกติของเขานะครับ พอเวลาที่เม็ดจมนะครับ พื้นใบกลืนสีของเม็ดไปจะเป็นสีชมพูอย่างนี้มีเสน่ห์มากนะครับ ใบไทยผมชอบมากเลยครับพญามนต์บอนเก่าเลยซึ่งหากันมากเลยสมัยก่อนนะครับ ที่ตอนนั้นที่ดังๆนะแต่ตอนนี้ความสวยงามยังคงอยู่ผมเก็บไว้นะครับต้นนี้ เป็นต้นแม่ที่ผมเคยนั่นแหละแล้วผมเก็บหัวไว้แล้วก็ขึ้นมา มันก็งอกขึ้นมานะครับ ตอนนี้สวยงามมากชอบมากเลยครับนี่ครับดูลูกเต็มเลย เพราะว่าเก็บไว้นะครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆครับต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามยังเข้ามาติดตามเพิ่มอยู่อะไรนี่นะครับ มาเป็น คนรักบอนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อาจจะลงบอนไม่ค่อยถี่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ผมก็จะพยายามเลือกมานะครับ บอนเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ มาชมกันว่าแบบไหนลักษณะไหนนี่ครับ อย่างวันนี้พญามนต์นะครับใบไทยสวยงามก้านดำ นะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับสวนบอนสีคุณธรรมในคลิปหน้าว่าผมจะเอาบอนอะไรมาครับไม่ว่าไหมเก๋าใบไทยใบยาวอะไรมาดูกันนะครับเพื่อนๆครับ ดูให้มีความสุขนะครับ แล้วก็จะมีความสุขกับบอนสีนะครับ วันนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ